Sorry ass DJ.
วันนี้ทางสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ทำพิธีมอบทุนการศึกษา และมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติให้กับนักกีฬาตัวแทนจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ไปแข่งขันกีฬาในแมตช์ต่างๆระดับประเทศ ตั้งแต่พัทลุงนครสวรรค์ราชบุรีกาญจนบุรีที่รับรางวัลเหรียญ ทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงนะครับซึ่งวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้มีจิตศรัทธา ช่วยงานบริจาคเป็นทุนการศึกษาให้กับนักกีฬา ชาวร้อยเอ็ดของเรานะครับแล้วก็ได้รับ ความกรุณาจาก คหบดีแขกผู้เกียรติของร้อยเอ็ดนะครับมาร่วมพิธีเป็นเกียรติเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกๆคนในวันนี้ครับ
ท่านมีนโยบายส่งเสริม คนร้อยเอ็ดเข้าสู่ระดับโลกได้ยังไงครับ
ก็เป็นเป้าหมายเป็นนโยบายของคณะกรรมการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับที่อยากให้คนร้อยเอ็ดเรานั้นไปยืนแนวหน้าไม่ว่าจะเป็นระดับชาติหรือระดับโอลิมปิกนะครับที่ความเป้าหมายของพวกเราคาดฝันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอยู่ที่หลายๆส่วนนะครับผลักดันช่วยกัน แต่ขอยืนยันว่าสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดร้อยเอ็ดนั้นนะครับมีความพร้อมในการที่จะผลักดันนักกีฬาของเราทุกระดับชนิดกีฬาครับ
ท่านพอจะบอกได้ไหมว่ากีฬาเด่นๆที่น่าจะส่งเสริมรวมทั้งระดับโอลิมปิกนี่แหละครับ
ร้อยเอ็ดเราในกีฬาดีๆหลายคนนะครับอย่างล่าสุดก็ได้เหรียญทองตะกร้อนะครับวอลเลย์บอล แบดมินตันนะครับมวยปล้ำอย่างนี้ เด่นหลายชนิดประเภทกีฬาครับ อย่างยกน้ำหนักนี่ครับก็พวกเราก็ไม่ได้ใช่ ด้อยกว่าใครนะครับได้เหรียญมานี่ครับ ครับขอบคุณครับ
เหรียญเงินกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดหญิง นักกีฬา นางสาวธิดาภา บูน้องคุณ นางสาวสุจินนาเจ เหรียญทองกีฬาเซปักตะกร้อหญิงคู่ นักกีฬา นางสาวรัชนกขันแข็ง นางสาวสุธีราบุรีรัตน์ นางสาวเนรยาบรรเทา นายวิรยุทธสุภาพันธ์ นายณัฐพงษ์ชัยยศ นายอนุสรณ์ภูราศรี นายประสงค์ถนัดค้า
อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน อยู่ก่อนได้อยู่ก่อน